โอเคผมก็สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยครับผมวันนี้ก็จะมาสอนคอมโบ ของหมัดแวมไพร์แล้วก็ผลน้ำแข็งนะทุกคนนะค่อนข้างจะเล่นง่ายแล้วก็ one shot ง่ายประมาณนั้นทุกคนส่วนเซตเราก็จะมีหมัดแวมไพร์แล้วก็ผลน้ำแข็งแล้วก็กีตาร์บุ๊กนะทุกคนถ้าใครไม่มีก็ใช้อันอื่นก็ได้นะ แล้วก็เป็นอ่าหอกคาตาโครินะคนอันนี้ก็ต้องมีนะถ้าใครไม่มีก็ตีจากคาตาโครินะทุกคนส่วนคอมโบก็ค่อนข้างจะง่ายทุกคนไม่ไม่ได้ซับซ้อนเลยแม้แต่นิดเดียวนะคนก็รู้อยู่นะคนว่าผลน้ำแข็งเป็นผลที่เล่นง่ายมี ซี ซี ในตัวค่อนข้างจะเยอะเยอะมากๆแต่ก็เสียก็มีนะทุกคนคือไม่สามารถเล่นบนฟ้าได้เลยนะทุกคนนะนี่คือข้อเสียที่ค่อนข้างจะหนักสำหรับผลน้ำแข็งมากๆนะทุกคน โอเคส่วนหมัดก็ค่อนข้างจะแรงแล้วก็ skill C เป็น skill ล็อกตัวทุกคนนะก็คือถ้าใครอยู่ในระยะนะทุกคนก็จะพุ่ง มันจะมีอะไรสักอย่างพุ่งเข้าไปโดนศัตรูนะคนตัดเคนด้วยนะดีจัดนะทุกคนโอเคส่วนของแต่งเนี่ยผมจะใช้เป็นแว่นตาโดฟานะคนนะเอามาลด cooldown นะทุกคน โอเคหลักๆก็ลด cooldown นี่แหละผมชอบดี โอเคส่วน status เนี่ยผมเอาเป็นสายผลนะ ก็จะประมาณนี้ผมสำหรับเซตของวันนี้นะ ค่อนข้างจะ full item ค่อนข้างจะดีมากๆนะถ้าใครมีครบตามนี่ก็คือค่อนข้างจะดีมากเลยทุกคนโอเคทุกคนนะก่อนที่จะไปดูคอมโบแรกนะผมขอฝากอะไรนิดนึงนะคนฝากกันกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะคนเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะกดกระดิ่งให้ด้วยยิ่งดีนะทุกคนนะ โอเคก็ไปดูคอมโบแรกเลยแล้วกันนะทุกคนโอเคไปเลย ก็จะประมาณนี้สำหรับคอมโบแรกนะ เล่นง่าย one shot ง่ายจริงไหมล่ะ คือชิวๆเลยทุกคน ก็คือ skill ผลน้ำแข็งอ่ะมันซีซีเยอะอยู่แล้วทุกคนนะ ก็ไม่ต้องห่วงว่ามันจะไม่ one shot นะทุกคน เล่นง่าย one shot ง่ายประมาณนั้นเลยนะ โอเค ส่วนโอกาสหลุดเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าเท่าไหร่แต่ค่อนข้างจะน้อยนะทุกคน แต่ถ้าใครที่ใช้เป็นเผ่าไซบอร์กนี่ผมว่าโอกาสหลุดแทบไม่มีนะ ถ้าโดนน้ำแข็งแล้วทุกคน แต่ก็จะมี <laughs> หนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างที่ทำให้เราหลุดนะทุกคนก็คือเผ่าปลานั่นเองนะทุกคนนะ ถึงคุณจะทำคอมโบแรงแค่ไหน แต่ก็โดนเผาปลาทีเดียวคือไปเลยทุกคนแล้ว damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือจุกเลยนะ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับคอมโบแรกนะ ก็ไปต่อคอมโบสองเลยแล้วกันนะ โอเคไปลีประมาณนี้ผมสำหรับคอมโบสองนะ ค่อนข้างจะง่ายนะคนนะ อันนี้ก็จะเป็นกรณีที่เราแบบ skill C โดนศัตรูระยะไกลนะคน ก็จะทำตามคอมโบนี้เลยนะ โอเค ประมาณนี้สำหรับสองคอมโบหนึ่งเซต ที่เราเอามาฝากทุกคนเอาไปลองเล่น เอาไปลองจับ เอาไปลองใช้กันดูนะว่ามันเข้ามือหรือแบบจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่า ต้องลองดูนะทุกคน ไม่ลองไม่รู้นะ นี่คือผมหามาให้แล้วนะ คือโคตรดี โคตรเก่ง โคตรเวอร์นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วย เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะทุกคน ถ้ากดสมัครสมาชิกยิ่งดีเลยนะ ผมยิ่ง love เลยทุกคนเข้าใจไหม <laughs> โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนนะ บ๊ายบาย